มีดนตรีกล่อมขวัญ
ได้วงชนะเลิศระดับภาคมาอีกหนึ่งวงแล้วนะครับสำหรับการประกวดดนตรี ภายใต้โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกับเวทีภาคเหนือณลานประเสริฐแลนด์จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีวงที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมด 4 วง ได้แก่ วงดอกหญ้าจากจังหวัดพิษณุโลก วง CK Band จากจังหวัดพะเยา วง Up to You จากจังหวัดสระบุรี และวงมิตรสหายใบไม้ยิ้ม จากจังหวัดเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากพี่ๆวงคาราบาว มาช่วยเป็นกรรมการตัดสินการประกวดด้วยตัวเองอีกด้วยครับ โดยที่งานนี้บริษัทคาราบาวตะวันแดงจำกัด ได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชน ที่มีความรักทางด้านดนตรี ได้มีเวทีแสดงออกถึงความสามารถ เพื่อส่งเสริมให้เป็นอีกก้าวย่างที่สำคัญทางดนตรีให้แก่เยาวชน และรายได้จากการจัดงานจะมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในจังหวัดนั้นๆ และที่สำคัญน้องๆที่ชนะเลิศในระดับภาค ในภาคต่างๆ ทั้ง 5 ภาค จะได้รับเกียรติขึ้นเวทีคอนเสิร์ตการกุศลร่วมกับพี่แอดคาราบาวอีกด้วย และวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตรอบระดับภาค เวทีภาคเหนือกันแล้วนะครับ โดยวงที่ชนะเลิศได้แก่ วงดอกหญ้าจากจังหวัดพิษณุโลก
ยังไม่ตายเขาอยู่ท้ายรถบรรทุก เพียงถ้อยคำสนุก ใครบ้างอยากรู้ที่มา
ปิดท้ายการประกวดระดับภาคเหนือด้วยการแสดงมินิคอนเสิร์ตจากวงคาราบาว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน
สำหรับครั้งต่อไปในการประกวดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตระดับภาค จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 4 ธันวาคม กับเวทีภาคกลาง ใครที่อยากจะทราบว่าวงไหนจะเป็นผู้ชนะระดับเวทีภาคกลาง ก็สามารถติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของโครงการ การประกวดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตได้ ทางรายการ Pop News นะครับ